สวัสดีครับ อัปเดตเส้นทางฝนและสภาพอากาศกันนะฮะพี่น้องในวันเสาร์วันนี้วันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็วันหยุดราชการและก็หวยออกด้วยขอให้พี่น้องรวยๆกันเฮงๆกันทุกท่านนะครับ ก่อนไปดูลักษณะอากาศกันวันนี้นะครับพี่น้องเราไปดูแนวโน้มฝนตกสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันอีกเช่นเคยนะฮะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนกันก่อนครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะที่ภาคเหนือวันนี้พรุ่งนี้ฮะวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันมะรืนคือวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด กันยายน ฝนยังคงตกแน่นๆอยู่นะครับสำหรับพื้นที่ภาคเหนืออยู่ถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่เลยก็จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำนั่นเองถึงแม้ว่าพรุ่งนี้นี่เขาจะลงทะเลไปทางพม่าแล้วนะฮะแต่ก็ยังมี ด้านหลังนะฮะเป็นลมยกขึ้นไปแล้วก็จะทำให้ฝนตกต่อเนื่องได้อีกสองวันแล้วก็ฝนก็จะเบาบางลงเหลือ ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ในวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสองกันยายนนะฮะ เราไปดูพื้นที่ทางภาคอีสานกันบ้างนะพี่น้อง โดยในภาคอีสานนั้นวันที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดกันยายนนั้นก็จะมีฝนตกหนาเม็ดเช่นกันนะฮะในระดับร้อยละหกสิบของพื้นที่เลยนะฮะทางภาคอีสานและฝนก็จะลดลงไปนะฮะเหลือร้อยละสี่สิบของพื้นที่ในวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสอง แต่ถ้าหากพี่น้องทุกท่านมองดีๆนะครับก็จะเห็นว่าในช่วงหลังนะฮะคือวันที่สิบเก้าและวันที่ยี่สิบสองนี้นะฮะพื้นที่อีสานตอนบนนะฮะฝนจะลดลงไปนะครับที่เหลือร้อยละสี่สิบเนี่ยทางพื้นที่อีสานตอนบนฝนจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เพราะว่าพี่น้องอีสานบนเบื่อฝนกันแล้ว <laughs> ก็รอสิบเก้า ยี่สิบสองฮะดูซิจะลดลงไปจริงหรือไม่นะฮะก็เหลือตกกระจุกไว้แถวอีสานล่างและอีสานด้านตะวันตกติดภาคกลางและภาคเหนือเห็นไหมครับฝนจะไปอยู่ตรงสองพื้นที่นี้ซึ่งสองพื้นที่นี้ก็ยังคงต้องการฝนนะผมดูแล้วเห็นบ่นกันเยอะจังเลยฮะบ่นกันมาเยอะว่าฝนน้อยตั้งแต่ต้นฤดูนะฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้พอหรือยังนะฮะถ้าไม่พอก็นี่ครับก็ยังมีแนวโน้มที่จะตกต่อไปอีกโดยพื้นที่ภาคกลางนะฮะในวันพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดและวันที่สิบแปดนะฮะฝนยังคงตกกระจายต่อเนื่องได้ในระดับร้อยละหกสิบของพื้นที่นะฮะ แล้วก็ลดลงไปในวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสองกันยายนพี่น้องก็ ภาคกลางนะฮะก็เหลือร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของของพื้นที่ซึ่งก็ไม่ได้ลดลงไปมากมายจนแห้งไปเลยนะครับภาคกลางก็ฝนก็เดือนนี้ก็ดีขึ้นนะฮะพี่น้องภาคกลางนะฮะก็ดีขึ้นกว่าเดือนก่อนๆนะครับก็มาลุ้นกันต่อไปนะ สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกฮะในวันที่สิบเจ็ดและสิบแปดจากโมเดลคาดหมายให้มีฝนตกกระจายในระดับ ร้อยละหกสิบฮะของพื้นที่และก็ลดลงไปเหลือร้อยละสี่สิบของพื้นที่ในวันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสองกันยายนเช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคกลางนะฮะฝนออกทรงเดียวกันนะครับสำหรับพื้นที่ ภาคตะวันออกกับภาคกลาง โดยในพื้นที่ภาคใต้ของไทยนั้นทุกท่านจะเห็นว่าวันนี้ทรงของโมเดลนั้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะพี่น้องเปลี่ยนไปจากเดิมนะจากที่เราดูกันทุกวันนะฮะโดยคาดหมาย ของแบบจำลองวันนี้ให้พื้นที่ภาคใต้ในเกือบเกือบทั้งภาคแล้วพี่น้องกลับขึ้นมานะฮะกลับขึ้นมามีฝนตกกระจายเพิ่มขึ้นในระดับร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ในตลอดช่วงเลยนะครับช่วงนี้คือในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะฮะสลับกันไปในแต่ละจังหวัด เห็นไหมครับ โดยในภาพถัดไปนะฮะก็เป็นลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะครับสำหรับลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้จากภาพก็เป็นลมมรสุมเซาเวสนะครับเติมความชื้นระยะฐานฝนฐานเมฆนะครับ วันนี้เขาก็ส่งพัดยกขึ้นไปนะฮะแล้วก็หมุนวนทวนเข็มนาฬิกาหล่อเลี้ยงไซโคนิกหย่อมโลนะฮะ โดยพัดผ่านปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในทุกภาคด้วยกำลังปานกลางนะฮะ ก็ทุกภาคก็ได้แก่ภาคเหนืออีสานแล้วก็ภาค ภาคตะวันออกนั่นแหละครับแล้วก็มีภาคใต้ตอนบนบางส่วนด้วยเหนือจังหวัดเพชรบุรี โดยในพื้นที่ภาคใต้นะฮะภาคใต้ตั้งแต่อ่าตั้งแต่ช่วงภาคใต้บนลงไปนะฮะก็ลมมรสุมก็พัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะฮะ ในขณะที่การพัดของกระแสลมระดับบนในบรรยากาศชั้นกลางนะพี่น้องดูนะฮะวันนี้พัดปกคลุมประเทศไทยด้วยกำลังปานกลางนะฮะ ด้วยกำลังปานกลางเป็นทรงลมใต้นะฮะไหลขึ้นไปแต่จริงๆไม่ใช่ฮะมันไหลแล้วก็โค้งฮะโดยไหลพัดม้วนวนทวนเข็มนาฬิกาเช่นกันเหมือนลมมรสุมฮะขยับตามทิศทางการเคลื่อนของหย่อมโลนเหมือนเมื่อวานนะฮะแต่วันนี้ส่วนที่ปกคลุมประเทศไทยของเราในของลมบนเป็นจะเป็นลมใต้ขึ้นไปซึ่งพัดยกดีแบบนี้นะฮะไหลฮะฝนมันก็จะไหลจากล่างขึ้นบนนะฮะแล้วก็วันนี้ฝนก็น่าจะหนากว่าเมื่อวานด้วยนะฮะ คือเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมคือวันนี้นะฮะพัดยกในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะฮะเมื่อวาน ลมบนนั้นไม่ได้พัด ในพื้นที่ภาคใต้วันนี้พัดในพื้นที่ภาคใต้ประสานกับลมมรสุมด้วยดังนั้นวันนี้ภาคใต้นะฮะวันนี้ฝนเพิ่มนะฮะทั้งนี้แนวการพัดของลมระดับบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองส่วนสีแดงนั่นก็เป็นลมที่เป็นลมมรสุมชั้นฐานฝนนะที่ผมทำไว้เพื่อความเข้าใจกันดังนั้นวันนี้นะฮะพื้นที่ทางตอนบนของไทยฮะได้แก่เหนืออีสานกลางและตะวันออกนั้นนะฮะ ออกทรงเดิมนะพี่น้องวันนี้ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำในทุกพื้นที่ฮะก็จะมีการยกตัวของกระแสอากาศเกิดเป็นฝนตกกระจายเป็นสปริงเกอร์นะฮะ ในพื้นที่ต่างๆตามการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆของแนวพัดสอบของลมสองระดับที่หมุนทวนเข็มนาฬิกายกตัวเข้าสู่ศูนย์กลางนั่นเองนะ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มเกือบทั้งภาคนะฮะจะ จากได้แนวลมบนล่างพัดยกประสานตามลูกศรสีแดงและสีเหลืองครับเมื่อวานนี้ลมบนไม่ได้พัดยกนะครับ โดยตั้งแต่เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดกันยายนภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ ตกได้ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและก็เพชรบูรณ์นะครับ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้องจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬนครพนมสกลนคร อุดรธานี มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และก็จังหวัดชัยภูมินะฮะ สำหรับภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล สำหรับภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่ ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราด โดยที่ภาคใต้นะครับพี่น้องก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ตกส่วนใหญ่ได้ก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี ตรัง สตูล นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส โดยที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านของเรานั้นนะฮะ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกได้ในแขวงบ่อแก้ว หลวงน้ำทา อุดมไซ พงสาลี ไซยบุรี เวียงจันทร์ ไซสมบูรณ์ บริคำไซ คำม่วน สวรรณเขต สาละวัน เซกอง จำปาสัก และอัตตปือนะฮะ คลื่นลมในทะเลนะครับ วันนี้อ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร โดยที่อันดามันคลื่นสูง สอง เมตร สวัสดีครับ